อำเภอห้างฉัตรครับ รางวัลรองชนะเลิศอันดับตี้ 2 นะครับ การแข่งขันตีกลองปู่จานครลำปางได้ฮับเกียรติบัตรพร้อมเงินรางวัล 30,000 บาท
เจ้า
ได้แก่อำเภอ
อำเภอ
อำเภอแจ้ห่มครับผม
ที่ 2 นะเจ้า
เรียนเชิญผู้มอบรางวัลนะครับ คุณสายใจ อินทราชัยครับ รองประธานสภาวัฒนธรรมจังหวัดลำปาง ให้เกียรติมอบรางวัลด้านบนเวทีนะครับ
เจ้า
เชิญอำเภอแจ้ห่มอยู่ตรงกลางครับ และเราจะทำการ หลังจากประกาศในส่วนของรางวัลชนะเลิศแล้วนะครับ พอฮู้แล้วปุ๊บเนี่ย รางวัลรองชนะเลิศอันดับที่ 2 เขาจะมอบก่อนนะครับ
ตอนนี้ประกาศแล้ว รองชนะเลิศอันดับที่ 2 นะเจ้า ใผน้อ ใผน้อ เจ้า จะได้ฮับถ้วยรางวัลพระราชทานในครั้งนี้นะเจ้า
เดี๋ยว รอก่อนนะ
ตอนนี้เหลืออยู่สองทีมนะ
หลายกล้อง หลายกล้อง ใจเย็น ใจเย็น หนึ่ง สอง สาม ครับ
ไปครับ ผมจะขออนุญาตประกาศรางวัลชนะเลิศ การแข่งขันตีกลองปู่จานครลำปางชิงถ้วยพระราชทาน สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ครั้งตี้ 19 ได้แก่อำเภอ
อำเภออย่าง
อำเภออย่างนี้ครับ อำเภอ อำเภอ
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 อำเภอห้างฉัตรครับ ครับผม ครับ ก็เป็นรางวัลรองชนะเลิศอันดับที่ 1 นะครับ นั่นก็คืออำเภอเกาะคานะครับ ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับ
เราจะมอบรางวัลให้กับ
รองชนะเลิศ
อันดับที่ 1 ก่อนนะ
ที่อำเภอเกาะคานะครับ จะได้รับเกียรติบัตรพร้อมเงินรางวัล 40,000 บาท ขอเรียนเชิญคุณสุนทร เชื้อสุขครับ รองประธานเจ้าหน้าที่บริหารด้านปฏิบัติการคลังปิโตรเลียม OR เรียนเชิญครับ
ขึ้นมอบรางวัลและเกียรติบัตรให้กับรองชนะเลิศอันดับที่ 1 นะเจ้า
เรียนเชิญตัวแทนนะครับของอำเภอห้างฉัตรนะครับ สามคน ตัวแทนอำเภอห้างฉัตรสามคน รีบกับเจ้าหน้าที่ด้านข้างไปนะครับ เรียนเชิญนะครับ เดี๋ยวเรานัดหมายกันก่อนนะฮะ เรียนเชิญตัวแทนอำเภอห้างฉัตรด้านข้างเวทีกำนะครับ ตี้พิธีกรด้วยเนอะ ตัวแทนห้างฉัตรนะครับ
เจ้า
มาเพียงกำหนึ่ง เรียนเชิญคุณสุนทร เชื้อสุขนะครับ ท่านรองประธานเจ้าหน้าที่บริหารด้านปฏิบัติการการเตรียม OR
มอบ ให้เกียรติบัตร แล้วก็เงินรางวัลให้กับรองชนะเลิศอันดับที่ 1 นะเจ้า
นั่นก็คือทางด้านของอำเภอเกาะคานะครับ ถือว่าวันนี้เฮาได้สืบสานนะครับเนาะ น้องๆ ได้ร่วมสืบสานกั๋นเนาะ
เจ้า
นะฮะ
ขอแสดงความยินดีนะเจ้า ทั้งรางวัล ครับ บ่ว่าจะเป๋นชนะเลิศนะเจ้า รองอันดับที่ 1 รองอันดับที่ 2 และรางวัลชมเชยทุกรางวัลนะเจ้า แสดงความยินดีตวยนะเจ้า ตอนนี้ก่ำลังมอบรางวัลให้กับรองชนะเลิศอันดับที่ 1 นะเจ้า ค่ำคืนนี้อำเภอเกาะคานะเจ้า และเดี๋ยวสักกำนึ่งก็จะมีพิธีในการมอบถ้วยรางวัลพระราชทานสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวงนะเจ้า หื้อกับทีมของทางอำเภอห้างฉัตรนะเจ้า
ครับ ทางด้านของตั๋วแทนก็จะได้ขึ้นไปฮับถ้วยรางวัลพระราชทาน
อ๋อ ขอห้างฉัตร ห้างฉัตร ขยับไปนิดนึงครับ ห้างฉัตรขยับไปนิดนึง
จากนั้นก็จะบรรเลงเพลงสรรเสริญพระบารมี เจ้า และก็ทีมชนะเลิศนะครับ ก็จะได้มาฮับเกียรติบัตรนะครับ
และของที่ระลึก รวมถึงเงินสนับสนุนนะเจ้า จากท่านประธานในพิธี นั่นก็คือท่านผู้ว่าราชการจังหวัดลำปางนะเจ้า เจ้า ท่านชัชวาล ฉายบุตรนะเจ้า ต๋อนนี้บันทึกภาพกั๋นอยู่นะเจ้า ทั้งรองชนะเลิศอันดับที่ 1 และอันดับที่ 2 นะเจ้า รองชนะเลิศอันดับที่ 1 ได้แก่อำเภอเกาะคาเนาะ
ยินดีตวยนะครับ
เจ้า
เสียงปรบมือดังๆ หื้ออำเภอเกาะคาตวยนะครับ ผมให้กำลังใจน้องๆ ตวย สุดยอดนะฮะ ทุกๆ ทีมเลยนะฮะ
เจ้า เจ้า ต่อไปเนาะ ก็จะเป๋นก๋านขึ้นรับถ้วยรางวัลพระราชทานหน้าพระบรมฉายาลักษณ์นะเจ้า จากทางอำเภอห้างฉัตรนะเจ้า
ช่วงนี้นะครับ เรียนเชิญทางด้านของท่านผู้ว่าราชการจังหวัดลำปางได้มอบทางด้านของ
เกียรติบัตร
รางวัล นะเจ้า และก็เกียรติบัตรนะครับ เรียนเชิญครับผมท่าน
เรียนเชิญท่านผู้ว่าเจ้า
กล้องมือถือตัวนี้ครับ หลายกล้องนะครับ หลายกล้องนะครับ ใจเย็นนะครับ หนึ่ง สอง สาม
เดี๋ยวขอกล้องด้วยนะครับ หนุ่มยื่นขึ้นมาหน่อยครับ ไม่เห็นหน้าแล้ว ยื่นขึ้นมา
ขอแสดงความยินดีอีกครั้งหนึ่ง
นะครับ มองกล้องครับ หนึ่ง สอง
จากทาง
ครับ เรียนเชิญทางด้านของผู้แทนอำเภอห้างฉัตรนะครับ ที่ได้รับรางวัลชนะเลิศนะครับ ขึ้นรับถ้วยรางวัลพระราชทาน สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง เรียนเชิญครับ